โว้
กุ๊บป้า
สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะ
คลิปนี้ได้ถ่ายทำ
นี่นะคะทุกคน
ผมเต้เซนไฟเยอร์
มีรายการช่วงใหม่มานำเสนอนะคะ นั่นก็คือช่วง
หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ
Cub C Q T A E X Z N F R K D X S.
ผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะ
จัดให้
ผมอาจจะโดน
ช่วยด้วยชอบ
ไปแล้วก็ได้ครับถ้าเกิดผมไม่เคยอ่านเจอเรื่องนี้บนอินเทอร์เน็ตมาก่อนเลย They say before you start a war you better
ตั้งเดี๋ยวยาวไปกว่านี้นะคะ ช่วง
ผมเต้เซนไฟเยอร์
ถ้าจัดให้เนี่ยนะคะทุกคนจะเป็นช่วงที่หนึ่งมามานำมาคันอุเซเป็นบุชุยเนียนนั้นมาแต่เราเนี่ยหมกเนี่ยเป็นอะไรเผาว่าคันอุนขอเซลวินว่ามันได้น่าเสีย โดยที่ request แรกที่
ผมเต้เซนไฟเยอร์นะ
ชาจะทำนะคะ นั่นก็คือ
นี้เราก็จะไปทอดไข่บนหลังคากันนะครับ
ทุกคนอยากคอมเมนต์กันมา
ร้านนะครับน้องๆ
เพราะว่าอยากให้
ผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะ
ลองใช้เสียงจริงดูน้อยลองลองใช้เสียงเกี่ยวกับตอนที่ร้องเพลงไหมไหม ได้ค่ะทุกคน
ผมเต้เซนไฟเยอร์นะ
จะทำให้ทุกคนฟังนะคะ เรามาพบกับ
ผมเต้เซนไฟเยอร์
เวอร์ชันเสียงจริงกันเลยนะคะ
สวัสดีครับผมเต้เฟรนช์ฟรายเยอร์นะโอ้โหอร่อยลิเซียดเฟรนช์ฟรายนี่โอ้โหแล้วก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแต่งตัวไปสยามนะครับแล้วมาดูมูลค่าเสื้อผ้าที่ผมใส่กันนะครับน้องๆโหผมก็เห็นในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าแบบเออแต่งตัวไปสยามแล้วแบบแต่งตัวกันเป็นแสนนะครับเออนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมแต่งตัวเป็นแสนเป็นล้านบ้างนะครับน้องๆ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ <laughs>